สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวราศีพฤษภที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิปในช่องนางฟ้าทิพย์พยากรณ์การมาดูดวงดาวพระอาทิตย์ย้ายอีกแล้วนะคะ รอบนี้นะคะ ย้ายตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 17 สิงหาคม 2568 มาดูเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับกันนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ เกิดตั้งแต่วันที่นับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะเพื่อนๆ เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายน ถ้าเพื่อนๆท่านไหนทราบลัคนายึดลัคนาเป็นหลักในการดูดวงจะมีความแม่นยำมากกว่านะคะ มาค่ะเพื่อนๆสำหรับชาว ราศีพฤษภนะคะ พลังงานของดวงดาวเคลื่อนย้าย แต่เราจะเปิดไพ่ในการทำนายดวงกัน นะคะ เป็นไพ่ทาโร่กินารีกินาราทาโร่นะคะ แล้วก็พาไปมูด้วยช่วงท้ายนะคะเพื่อนๆ นี่เราจะดูเรื่องราวดีๆ และจะดียิ่งขึ้นไปอีกมาดูกันนะคะ ด้วยไพ่สองสำรับมาแบบซอฟต์ๆนะคะทุกคน มา แต่พระอาทิตย์ก็ไม่ซอฟต์แน่นอนนะ <laughs> เรื่องราวดีๆที่คุณจะ ได้นะคะเพื่อนๆ สำหรับชาว ราศีพฤษภนะคะ ดาวพระอาทิตย์ยกเข้าสู่ในภพเรือนกรกฎซึ่งเป็นภพเรือนศาสตร์ชาซึ่งเกี่ยวเนื่องกับเพื่อนพ้องสิ่งแวดล้อมรอบข้างของคุณนั่นเองเกี่ยวกับการเข้าสังคมก็ได้นะคะ การเติบโตการส่องแสงสว่างหรือความกล้าหาญการมีชีวิตชีวา โอ้ยขยันยิ่งขยันก็ยิ่งได้นะ <laughs> ยิ่งอย่างขยันก็ยิ่งอย่างได้ <laughs> จะบอกว่ายังไงดีพลังงานนี้คือคุณจะได้ทุกสิ่งมาก็ด้วยพละกำลังในอำนาจในตัวตนของคุณเองที่ละเอียดละออใส่ใจการงานของคุณเนี่ยนะคะคือแปดเหรียญคือการขยันและทุ่มเทได้มาจากความขยันนะคะเรื่องของการเงินรายได้ที่คุณจะได้ความมั่นคงมาแล้วการเงินมาก่อนเลย ความมั่นคงของฐานะของคุณอาจจะมาจากการทำงานของคุณนี่แหละทำแล้วก็ยิ่งได้ยิ่งทำก็ยิ่งได้นะคะเพื่อน ยิ่งทำยิ่งรวยนะคะการเงินมาแล้วเรื่องแล้วดีๆเรื่องของการเงินมาก่อนใครเขาเลยนะคะ เรื่องของการเงิน คุณจะใส่ใจในรายละเอียดในการทำงานมากขึ้นคุณจะขยันมากขึ้นและก็จะรวยมากขึ้น <laughs> โอ้นะคะบางทีอาจจะเป็นงานเยอะงานมากจนงานลดมือคุณทำไม่ทันหรืออาจจะเจอปัญหาเรื่องของการงานที่มีปัญหาอุปสรรคอาจจะส่งงานล่าช้าอะไรแบบนั้นหรืองานลดมือทำไม่ทันก็ได้นะคะหรืออาจจะแบบส่งงานไม่ทัน งานเกิดการผิดพลาดนะคะแต่ไม่เป็นไรบางคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับความรักก็ได้นะคะเพื่อนอาจจะยังไม่ชัดเจนเรื่องของความรักหรือมีปัญหาเรื่องของหัวใจ เข้ามาเกี่ยวเนื่องด้วย ดูเรื่องราวดีๆกันนะคะ Judgment ขอแค่ว่าคุณทิ้งอดีตไป แล้วคุณจะเจอกับเรื่องราวที่ดีๆเนี่ยรอคุณอยู่บางทีอาจมีเกณฑ์การได้ตัดสินใจกับเรื่องราวสำคัญสำคัญบางเรื่องบางราว บางคนอาจจะบอกว่าเจ็บปวดใจกับเรื่องของความรักไม่เอาหรอกขอทำงานก่อนดีกว่าเอาเงินก่อนดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะต้องปล่อยผ่าน แล้วพร้อมน้อมรับกับเรื่องราวดีๆที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะเพื่อนๆคือมีเรื่องราวที่ให้คุณต้องตัดสินใจสำคัญสำคัญเนี่ยนะสำหรับ ไพ่ของ Judgment คือดาวพลูโตเนี่ยนะคะเพื่อนๆบางทีคุณมีโอกาสในการตัดสินใจเรื่องราวสำคัญสำคัญอีกครั้ง แต่ว่าเรื่องราวดีๆ หรือว่าอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะต้องปล่อยผ่านเรื่องราวในอดีตแล้วคุณจะตัดสินใจได้นะคะ โอ้นะคะ ราชาโชคขึ้นมาเลยความร่ำรวยนะคะเพื่อนๆ King of Pentacles จงน้อมรับเอาไปความร่ำรวย ผู้ที่มั่งคั่งและร่ำรวยเป็นที่สุดนะคะสำหรับราชา เหรียญนะคะ ความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ความมั่นคงเรื่องของฐานะนะคะ ราชาโชค รู้ล่ะคุณสมหวังเรื่องของการเงินแน่นอนสำเร็จเรื่องของการเงินแน่นอนเรื่องราวดีๆทางด้านการเงินมาก่อนเลยนะคะเพื่อนๆสมหวังอยากได้สิ่งอะไรก็จะได้ไม่ขัดสนเรื่องของการเงินกับสิ่งที่คุณจะ คือพูดง่ายๆว่า <coughs> ความร่ำรวยมาถึงแล้วนะเพื่อนๆนั่นแหละนะคะแต่ก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างอาจมีเรื่องราวกวนใจคุณบ้างเรื่องอะไรล่ะก็คือเรื่องราวในอดีตนี่แหละนะคะเพื่อนๆโอ้ Eight of Cups นะคะพลังงานของความรักการมอบความรักให้หรือการมอบสิ่งดีๆให้แก่กันและกันคุณอาจจะถูกมอบความรักจากบุคคลอันเป็นที่รักของคุณก็ได้หรืออาจจะสมหวังเรื่องของความรักก็ได้เมื่อจบความรักครั้งเก่าก่อนหรือก่อนหน้านี้อาจจะเป็นพลังงานที่ไม่ดีแต่ ตอนนี้นะคะอาจมีเกณฑ์การที่คุณเองอาจจะมอบให้เขาก่อนหรือว่าจะถูกฝ่ายตรงข้ามมอบความรักความสัมพันธ์ให้ก็ได้นะคะ มีเกณฑ์การได้เริ่มต้นนะคะหรือว่าการมอบสิ่งดีๆให้แก่กันและกันอาจจะเป็นเพื่อนหรือใครก็ได้นะคะในสิ่งที่คุณจะมอบความ เนี่ยปรารถนาดีหรือว่าสิ่งที่ดีหรือความรักความเมตตาต่อกันเนี่ยนะคะ จะแอบทำอะไรแอบแอบรับก็ไม่รู้รับล่อๆเนี่ย <laughs> สำหรับ7ดาวเนี่ยนะทุกคน Seven of Swords เนี่ยนะคะมีธาตุ ดินธาตุน้ำนะคะธาตุลมเหลือธาตุไฟยังไม่ได้ขึ้นมานะคะแต่แน่นอนว่าบางสิ่งอย่างคุณอาจจะแบบ แอบทำอะไรบางอย่างงานล้นมือก็ได้งานเยอะงานว่าการยุ่งก็ได้นะคะสำหรับ7ดาบเนี่ยนะคะเพื่อน ทำงานไม่ทันงานล้นมืออาจจะปวดใจเรื่องของการงานก็ได้ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับความรักเลยอะนะคะ อาจจะงานมากมายหลายอย่าง โอ้ยจะรวยไปไหนแล้วรวยเป็นคู่ด้วยนะถ้าใครที่มีคู่คนดูใจนะพลังงานของราชานี่และราชินีนะคะราชาถือเหรียญราชินีถือเหรียญอุ้มเงินมาด้วยความมั่งคั่งแม้ว่าคุณจะลงทุนอะไรก็ตามจะงอกเงยเรื่องของผลประโยชน์ให้กับคุณอย่างแน่นอนคุณใส่ใจในรายละเอียดรอบด้านทุกอย่างเรื่องของการเงินนะเรื่องของผลประโยชน์ของคุณนะนะคะ ในเมื่อเข้ามาเป็นคู่นะคะจัดเป็นคู่เลย ไปเป็นคู่นะคะ คู่แท้ที่พากันรวยคุณจะเจอคู่คุณที่บางคนอาจสมหวังเรื่องของความรักก็ได้นะคะเพื่อนอาจจะเป็นคู่นี่แหละที่จะ เข้ามาช่วยเหลือเรื่องของ การเงินผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับนะคะ จัดใหม่ก่อน <laughs> จัดให้ดีๆกันนะคะตั้งการ์ดใหม่ก่อนนะคะ ตัวนี้ตรงแมวน้อยนะคะแมวตัวน้อยๆ <laughs> มันน้อยมากเดี๋ยวเพื่อนมองไม่เห็นว่าคืออะไรนั่น <laughs> เรื่องราวดีๆที่คุณจะได้เริ่มต้นกับอะไรบางสิ่งบางอย่างได้รับข่าวสารการได้เริ่มต้นกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้คุณรู้สึกแบบกระปี้กระเป๋ากระเตื้องมากขึ้นกับช่วงเวลานี้นะคะ อาจมีเกณฑ์การได้รับข้อเสนอหรือได้รับโอกาสอีกครั้งในการทำการงานหรือว่ามีโอกาสได้ทำเกี่ยวกับความรักก็ได้นะคะความรักความสัมพันธ์ก็ได้ ลุ่มหลงมัวเมาเป็นอย่างหนักเลยนะคะถ้าหลงงานทำงานคุณก็จะทำแต่การงานแล้วช่วงเวลานี้นะคะเพื่อนๆภาวะของการงานของคุณเนี่ยมาตั้งแต่ใบแรกแล้วนะคะยิ่งขยันก็ยิ่งได้เอาใหญ่เลยคราวนี้ <laughs> ลุ่มหลงมัวเมาเป็นอย่างหนักนะคะหรือบางทีคุณเองอาจจะขาดอิสรภาพอาจจะถูก รู้สึกแบบ อยากให้เป็นไปดั่งใจแต่อาจจะถูกควบคุมจากภาวะของฝ่ายอื่นๆอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะคะที่จองจำความ ขาดอิสรภาพนะรู้สึกกดดันนะอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นภาวะของการเร่งรีบในการทำงานหาเงินของคุณนี่แหละแล้วก็จะแอบทำอะไรเรื่อยเปื่อยของคุณไปเนี่ยนะคะ งานล้นมืองานเยอะงานมาก จนกระทั่งเหนื่อยไม่ได้พักอุ้ยเดอะซันมาแล้วนะคะพลังงานที่ดีที่สุดมาแล้วนะคะ มาแล้วแต่ว่าเขาทับพบเดินศาสตร์ชาคือการเข้าสังคมของคุณจะได้ซึ่งผลประโยชน์นี่แหละความเติบโตการเรื่องราวดีๆความสำเร็จของคุณนะซึ่ง ดาวพระอาทิตย์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนของชาวสิงห์นะซึ่งเป็นภพเรือนปุตตะการเริ่มต้น อ๋อไม่ใช่สิงห์นะคะเพื่อนของชาวสิงห์ก็จะเป็นพันธุเกี่ยวกับบ้านช่องเรือนชานอาคารสถานที่ก็ได้นะคะหรือเกี่ยวกับคนในครอบครัวก็ได้แต่พระอาทิตย์จะส่องแสงสว่างนำทางทำให้คุณผ่านกับทุกอย่างการเติบโตอย่างมี ศักยภาพมีความมีชีวิตชีวามากขึ้นเนี่ยเรื่องราวดีๆที่จะได้ คือสมหวังสำเร็จแน่นอนเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอำนาจในช่วงเวลานี้นะคะ เรื่องราวดีๆคือความสำเร็จที่คุณจะได้เริ่มงอกเงยแล้วเริ่มแบบเหมือนกับดังที่ว่าต้นไม้ที่เขาได้รับแสงนะคะเพื่อนๆได้รับแสงเขาก็เริ่มแบบเข้มแข็งแล้วแข็งแกร่งแล้วงอกเงยอย่างมีศักยภาพนะคะธุรกิจการงานหรือว่าชะตาชีวิตของคุณก็จะเป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกัน ได้รับความเป็นธรรมคราวนี้แหละนะคะคุณจะได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของการให้หัวใจอาจจะเป็นฝ่ายคุณคุณเรียกร้องสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้นแหละได้รับความเป็นธรรมเรื่องราวดีๆถ้าเกิดคุณถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกกล่าวหาถูกว่าร้ายหรือว่าถูกทำให้แบบเสียการเสียงานอะไรแบบนี้ใครที่แบบทำงานการของคุณพังหรืออะไรแบบนี้คุณจะได้รับความเป็นธรรมได้รับความยุติธรรมแน่นอนนะคะ ลันลาชิลสบายๆกับชีวิตในตอนนี้เมื่อดาวพระอาทิตย์ทับภพเรือน สหัสชะการเข้าสังคมของคุณเบิกบานจนบางทีแบบไม่สนใจอะไรเลยไม่สนไม่แคร์อะไรด้วยแม้ว่าจะเสี่ยงแค่ไหนแม้ว่าจะเดินทางไปตกหลุมตกบ่อไอ้เนี่ย <laughs> คือไม่ได้สนไม่ได้แคร์อะไรเลยตอนนี้คือคุณพร้อมไปพร้อมก้าวพร้อมที่จะก้าวไปในการเริ่มต้นในครั้งใหม่ของคุณเนี่ยนะคะลันลาชิวๆสบายๆแต่ว่า ในสำรับเนี้ย The Fool ในสำรับเนี้ยคือ เขามีแบบเห็นนะข้างล่างนี้เป็นหมาน้อยนะ <laughs> แล้วก็มีเพื่อนร่วมทางด้วยนะเนี่ยนะคะ นี่เนี่ยนะอันนี้ก็คือเทวดาที่จะมาบอกกล่าวชิวลันลาสบายๆเบิกบานลันลาไปนี่นะคะไม่ได้วิตกกังวลกับอะไรเท่าไหร่หรอกต่อให้จะแบบเกิดปัญหาหรืออุปสรรคอะไรก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่คุณปล่อยผ่านคุณดึงพลังงานบวกเข้ามาในตัวตนค่อนข้างที่จะมากเนี่ยนะคะชิวลันลากับการเริ่มต้นเพราะว่า The Fool คือการเริ่มต้น อาจจะทำอะไรใหม่ๆเรื่องราวในชีวิตของคุณแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะเสี่ยงบ้าง แต่เตือนนิดนึงนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามี7ดาบกับ The Devil ขึ้นมาเนี่ยแล้ว3ดาบคืออย่าไปทำอะไรสุ่มเสี่ยงที่มันไม่โอเคนะคะมันอาจจะทำให้พลาดหรือว่าทำให้ไม่ให้พลาดโอกาสดีๆได้อะไรแบบนั้นนะคะเพื่อนๆไม่เป็นไรทีนี้ มาดูสำหรับมูกันแต่เรื่องดีๆที่คุณจะได้พลังงานดีๆคือความรวยเริ่มต้นของฐานะแห่งความร่ำรวยยิ่งขยันมากยิ่งได้มากเรื่องของความรักบางคนจบเรื่องของความรักครั้งเก่ามอบถูกมอบจะมีคนมามอบความรักให้กับคุณหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะถ้าไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องของความรักนะอาจจะเป็นพลังงานของมหาเสน่ห์ที่ต่างคนก็ต่างหยิบยื่นให้แก่กันและกันนะคะ ทีนี้มาดูสำหรับนี้กันไพ่มูนะคะ มามูกันโอ้โหพระแม่ลักษมี แม้ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวแม้ว่าคุณจะเป็นผู้ชายตัวคนเดียวใครก็ช่างจะยืนด้วยลำแข้งของตนได้และจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จรอบด้านมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมีความอุดมสมบูรณ์เหลือกินเหลือใช้เนี่ยพลังงานเนี่ยนะเพื่อนๆสิ่งที่ล้ำค่าที่คุณจะได้นะคะบางคนอาจจะเป็นบุคคลที่สวยหล่อมีเสน่ห์พลังงานของความสวยๆหล่อๆความงามนี่แหละนะคะเพื่อนๆอาจจะทำกิจการการงานเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ร่วมด้วยก็ได้นะคะหรือ ความอุดมสมบูรณ์ในสิ่งที่คุณจะได้ความเพียบพร้อมทุกสิ่งไม่ได้อดไม่ได้อยากเนี่ยนะคะเพื่อนๆสวยมากเลยนะคะไพ่ พระแม่ลักษมีนะคะไปมูกันได้เลยมูแล้วชะตาชีวิตยิ่งดีขึ้นไปอีกนะคะเพื่อนๆดาวพระอาทิตย์มาก็มาเดอะซันก็มานะคะ หมู3ใบนะคะทุกคนไว้ตรงกลางแล้วกัน หมู่3สถานที่นะคะ พระแม่สุรัตวดีนะคะความมีสติปัญญานะคะความงดงามการสื่อสารหรือศิลปวิทยาก็ยังหมายถึงว่าคุณเองจะชื่นมื่นและเบิกบานทุกอย่างเห็นไหมคะความรีแลกซ์และผ่อนคลายเหมือนการดีซีตีเป่าร้องรำทำเพลงเวลางานคือทำงานเวลาพักผ่อนคุณก็รีแลกซ์เต็มที่เช่นเดียวกันนะคะ แค่พระแม่ลักษมีนี่เกินคาดแล้วนะ โอ้ยอันนี้ยิ่งดีใบใหญ่นะคะพระพุทธรูปไดพุทธนะคะ พลังงานของการร่วมแรงร่วมใจรู้รักสามัคคีและปองดองความสุขกายสบายใจความสมบูรณ์พูนผลพ้นผ่านและฟันฝ่าต่อทุกวิกฤตทุกๆอุปสรรคผ่านไปหมดเลยนะคะทุกเรื่องราว พลังงานค่อนข้างดีพลังงานที่คุณจะได้มาอันดับแรกเลยความรวย <laughs> สำหรับชาวพฤษภความรวยและก็ความรักนะคะ ความร่ำรวยการงานยิ่งทำมากยิ่งขยันมากยิ่งได้มากยิ่งรวยมากต่อให้อย่างไรก็ตามแต่เรื่องคู่จะเป็นคู่ที่ใหญ่คู่ที่จะมาเสริมความร่ำรวยให้แก่กันเนี่ยอันนี้ก็คือ ราชินีนะคะราชานะคะ เสริมโชคลาภเป็นคู่ที่ถ้าเรื่องของความรักคู่ที่ผลักดันและส่งเสริมเรื่องของโชคลาภให้แก่กันนะคะหัวหาบเมียคอนพูดง่ายๆนะคะต่างคนก็ต่างหาอยู่หากินต่างคนก็ต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ จบแล้วไปมูกันได้3สถานที่นะคะพระแม่ลักษมีพระแม่สุรัตวดีนะคะ พระพุทธรูปไดพุสึนะคะ3สถานที่ที่คุณไปมูแล้วยิ่งจะทำให้ชะตาชีวิตของคุณดียิ่งขึ้นนะคะจงน้อมรับเอาไปพลังงานแห่งเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รวยและก็รวยอีกนะคะเอาไปเลยนะคะและจะฟันฝ่าต่อทุกอุปสรรคไปได้ทุกเรื่องราวไปนั่นเองถ้าใครที่ร้องแร้งกันกับคนรักคู่ครองเนี้ยนะคะรู้รักสามัคคีและปองดองกันเอาไว้แล้วคุณจะผ่านกับทุกอย่างไปได้ด้วยดี วันนี้แม่หมอไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพลังงานจัดว่าดีนะคะเพื่อนๆแต่อาจจะมีบ้างและอุปสรรคมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่มีอุปสรรคเลยนะคะสำหรับ3ดาบแล้วก็7ดาบเนี่ยบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะแอบทำอะไรออกนอกลู่นอกทางไหมต้องระมัดระวังในจุดนั้นแล้วกันอย่าไปทำอะไรสุ่มเสี่ยงที่ว่า ทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนนะคะเพื่อนๆโอเควันนี้แม่หมอไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอให้เพื่อนๆชาวราศีพฤษภหรือชาวลัคนาราศีพฤษภที่น่ารักทุกคนสมหวังดังปรารถนาทุกประการที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยสมหวังในรักแท้นะคะเพื่อนๆวันนี้ไปก่อนแล้วสู้ๆนะแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนทุกคนเลิฟๆบ๊ายบายค่ะ